สวัสดีครับมื้อนี้แนวทางหวยฮานอย วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อวานนี้ให้ สามกับห้าเนาะครับ สามกับมาทุกน้อยครับ เขาวิ่งรูดเจาะเลยครับ กับมา สามหนึ่ง สามหก ศูนย์สาม ครับ เข้าสามน้อยครับเฮงเฮงเฮงปังปังปังเลยครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี้ให้สามกับห้าครับ วิ่งรูดสามห้าฟันตัวเดียวสามครับ สามกับมาทุกน้อยครับ น้อยพิเศษน้อย ปกติน้อย วี ไอ พี นี่แหละครับ แต่ว่าหาผัดมาน้อยเฉพาะกิจครับ มาตัวเจาะเลยครับหาเจ็ดเจ็ดหาหนึ่งหาหามาน้อยเฉพาะกิจเบิดเลยครับ ครับผู้ใดซื้อมีน้อยเฉพาะกิจก็มีโชคลาภกันไปครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้วันที่สองมิถุนายนครับวันพุธครับ มื้อนี้ให้เด่นหาครับ มื้อนี้เด่นหาหากับศูนย์ครับหากับศูนย์วิ่งรูดหาศูนย์ครับ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูครับมื้อนี้ให้เด่นฟันตัวเดียวครับฟันหาครับ ฟันตัวเดียวฟันหาเด้อครับ ระวังศูนย์ศูนย์หาหาเด้อครับ เลขเบิ้ลก็ได้มื้อนี้โอกาสเบิ้ลหลายครับ ครับมาเบิ่งสองตัวจอครับ หลังจากเมื่อวานนี่ก็เข้าครับมื้อนี้ให้ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าแปดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์สองครับสามตัวครับสามตัวคัดมาให้ศูนย์ห้าห้าหกห้าศูนย์สี่สามศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดครับ ครับก็ขอบอกอีกครั้งเด้อครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการเบิ่งการชมบ่รับประกันบ่การันตีว่าสิเข้าทุกมื้อครับ แต่ว่าก็เข้าซุมื้อครับแม่นบ่การันตีก็ได้ เบิ่งแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเป็นกำลังใจให้แอดอีสานร้อยแปดพันเก้าเนี่ยครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ